ค่ะวันนี้จะไปหาหน่อไม้แต่เช้าวันนี้ พุทธเขาว่าออกดอกแล้วนะคะสวยงามมากเลยเป็นแถวเลย นี่ เฮดแลนด์ฟาร์มปาร์คอากาศดี ก็เลยจะข้ามเกาะไปหาหน่อไม้ วันนี้ นี่นะคะน้ำลง ได้โอกาสน้ำลง ก็เลยไปหาหน่อไม้ได้ นี่คุณวิลเลียมคุณวิลเลียม say hello
Hello.
คุณวิลเลียมเป็นคนขับรถให้นะคะ วันนี้อารมณ์ดีชวนไปก็ไป นี่อากาศดี น้ำลงกำลังเริ่มลงเห็นไหมคะโน่นทาง โน่น ทางเดินไปเห็นไหมคะนั่นจะเดินไปขับเกาะนั้นแหละ นะ ดอกพุทธคาวาออกงามสวยงามมาก อันนี้บ้านลูกสาวเดนวิลเลียมบ้านเดนิสค่ะลูกสาววิลเลียมโอ้ยดอกไม้สวยจ้ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีค่ะ นี่มีโบมีไอ้โลตัสด้วยนะคะ เราอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลย อุ้ยดอกไม้สวยจังเลยดอกเหลืองๆนี่ อู้ดอกสวยมาก มีจักรานด้าด้วยนี่ต้นจักรานด้า บ้านหลังนี้ก็สวยค่ะ ปลูกจักรานด้าไว้ด้วย นี่พุทธคาว่าออกดอกงามมากโอ้ this is very beautiful this tree you see อันนี้ you see the beautiful. Oh, I will come to take picture with them one day.
When the sun is out,
Yes, and out beautiful
the flower, the flower, the flowers look much nicer when the sun is out.
flower come out. อ่าฮะ นี่ค่ะ ทะเลนะ
Of course,
นี่แหละน้ำลง
they are very good
Yeah, very good.
because they're only small patch. They're only small, you know, the bamboo.
Yeah, but they come very good. Yeah.
But you get, you do very good there.
Yeah. Mm-hmm. Not come this way I
Yes, I go this way.
แก
Not so many rock, but I have to go slow because of water. There's salt water under the car.
Yeah, that's why I tell you. That's why I tell you that way not have all the
Yes, there's more rock up there, that's all.
วิวสวยนะคะน้ำลงนี่มันจะเป็นทาง เดินไป เกาะได้นะคะตรงนี้ นี่ อันนี้น้ำสองข้างค่ะถ้าน้ำขึ้นก็จะน้ำก็จะ ขึ้นเต็มเลยตรงนี้เดินไม่ได้เดี๋ยวลองเลาะน้ำลงนะคะพอดีน้ำลงเช้าก็เลย
Mm, try not to go very in at,
ไป They start come in what time?
at now, nine o'clock.
Nine o'clock. They start come in now?
Yes.
Really? What time they start uh, come out?
But you have ti you have time for um
อืม
to get the bamboo.
อือฮึ มาถึงป่าหน่อไม้แล้วนะคะ นี่ป่าหน่อไม้ จะไปดูซิว่าจะมีให้สักกี่หน่อวันนี้ คุณวิลเลียมกำลังเดินมา มิสเตอร์วิลเลียม <laughs> พาเมียมาหาหน่อไม้ พามาหาหน่อไม้ เขาบอกว่ามีฝรั่งสักกี่คนพาภรรยามาหาหน่อไม้เขาว่า When you start, you, you stop, stop.
I've stopped it.
Start, start again, start again. I see many bamboo.
Stop.
Okay. <coughs> Yeah, like that. Not not the road.
Two in here.
No, I, I get see some here.